สวัสดีครับผมสน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้ จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมการขายกระทงนะครับ และก็การลอยกระทง ย้อนหลังนะครับ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะครับ ณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี มาดูมาชมกันได้เลยครับ
นี่ครับ ก็กำลังขายดีครับขายดีนะครับ กระทงใบเท่าไหร่นะครับ
กระทงมีตั้งแต่30 บาทครับพี่
อ๋อ30 บาทเนาะ
ครับ
กระทงใหญ่เท่าไหร่เอ่ย
กระทงใหญ่ ของที่ร้านก็จะเริ่มถ้าใบใหญ่เลยอะครับไม่ถึงพัน
อ๋อครับ
ถ้าใบ ย่อมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ50-60ค่ะ
อ๋อย่อมย่อม 50-60นะครับ
ไปถึง 100 200
อ๋อ
อยู่ที่300ครับ
ครับสวยงามมากๆเลยนะครับ
ได้นะ
เห็นไหมครับ
ได้ ตัวไหนครับ ตัวนี้นะตัวนี้300 บาท
ครับบริเวณด้านนี้ก็ทำกระทงไปด้วยครับขายไปด้วยครับดีมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ กระทงครับ บริเวณด้าน สนามหญ้าตลาดราชวัสดุครับจำหน่ายกระทงครับ สวยงามมากๆเลยครับ สวยงามมากเลยนะครับกระทง
หลังจากประธานในพิธีมาถึงบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พิธีกรก็ได้เรียนเชิญนะครับนายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีขึ้นสู่เวทีนะครับ เพื่อที่จะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรี ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมา การลอยกระทงนะครับประจำปีพ.ศ.
2564 เชิญรับชมได้เลยครับ
นายกเทศบาลเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ท่านปลัดนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองราชบุรีทุกท่านนะครับ ผมศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมสืบสานประเพณีนะครับลอยกระทงกับทุกท่านนะครับ ในวันนี้ที่บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนานะครับ ซึ่งประเพณีลอยกระทงนะครับ เป็นประเพณีของชาวอินเดียนะครับ โดยในประเทศไทยของเรานะครับ ก็มีการจัดประเพณีลอยกระทงกันมายาวนาน ตั้งแต่สมัย กรุงสุโขทัยนะครับ ที่เป็นราชธานีนะครับ โดยสมัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ โดยนางนพมาศนะครับขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ โดยจัดทำเป็นรูปกระทงเป็นทรงดอกบัวนะครับ โดยทุกวันเพ็ญเดือน 12ของทุกปีนะครับ ก็ได้จัดทำกันสืบสานมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับการประเพณีลอยกระทงนะครับ ปลอดภัยโควิดทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ครับจะเห็นได้ว่าบริเวณริมเขื่อนประชาพัฒนานะครับ ริมแม่น้ำแม่กลองครับก็จะเห็นกระทงนะครับ ลอยน้ำมานะครับ มีแสงระยิบระยับนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูมาชมด้วยกันนะครับ ครับขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีที่รักทุกท่านนะครับ ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีโบราณของอินเดียนะครับ ที่ประเทศไทยรับเข้ามาปฏิบัติ นะครับ ซึ่ง เป็นการทำพิธีตามแนวทางพระพุทธศาสนานะครับ มีการชักโคมนะครับ เพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระจุฬามณีในชั้นดาวดึงส์ และลอยโคมเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท ซึ่งประดิษฐานณ หาดทรายแม่น้ำ นัมมทานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่คู่ขนานกับ ทิวเขา วินไทยนะครับ ไหลลงมา ทางภาคตะวันตกของอินเดียแบ่ง เขตอินเดียออกเป็นภาคเหนือและภาคใต้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นสน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็ได้ร่วมกันถ่ายภาพนะครับ ก่อนที่จะ ลอยกระทงในค่ำคืนของวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ณ ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ หลังจากนั้นสน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็ได้ร่วมถ่ายภาพนะครับ ที่บริเวณ นะครับด้านหน้านะครับ ประรำพิธีนะครับ แล้วก็ ร่วมถ่าย ตรงอุโมงค์ไฟนะครับ ให้กับพี่น้องทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับก่อนที่จะไปลอยกระทงในค่ำคืนวันนี้นะครับ วันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานั่นเองครับ เราก็ไปดูไปชมกันต่อนะครับบรรยากาศการขายกระทงนะครับณบริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 คึกคักไปด้วยผู้คนมากจริงๆนะครับรับชมได้เลยครับ
ครับตอนนี้นะครับพ่อค้าแม่ขายก็จำหน่ายกระทงนะครับตอนนี้ ครับกระทงกันนะครับ จุดบริเวณด้านหน้านะครับจำหน่ายกระทงได้ครับบริเวณด้านหน้า นะครับ กระทงสวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ มากๆเลย <laughs> สวยงาม ด้านนี้ก็ทำกันอยู่นะครับกระทงนะครับกระทงครับ นี่เป็นกระทงมะละกอนะครับ20 บาท30 บาทที่สวยงามครับ ครับจำหน่ายกระทงครับ40 บาท30 บาทแล้วก็20 บาทนะครับ ครับ สวยจริงๆสวยงามมากครับ กระทงนะครับด้านนี้ขายไปด้วยทำไปด้วยครับ ขายของกินนะครับ อันนี้คนสำนักการศึกษานะมาขายด้วยนะครับตอนนี้นะ เป็นไงขายดีไหม อ๋อยอดเยี่ยมมากครับ ขอให้รวยรวยเฮงๆนะครับ ครับสำหรับบริเวณด้านนี้ก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขยันขันแข็งมากๆเลยนะครับ อ๋อ ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก <laughs> กับบริเวณด้านนี้นะครับก็ เร่งต่างเร่งทำนะครับเป็นทำกระทงนะครับวันนี้ทำกัน นะครับ ไม่หมดนะครับไม่ถ้าหากขายไม่หมดไม่กลับนะครับขออนุญาตครับโอ้ กระทงเท่าไหร่ครับเนี่ย40 บาทเนาะอ๋อสวยงามมากๆเลยนะครับ เข้าไปดูในช่องสน.จิ๊บท้องถิ่นไทยได้นะครับ ด้านนี้ทำอะไรเอ่ยกระทง โอ้ประดิษฐ์สวยงามมากนะครับเห็นไหมครับ ทำด้วยความปราณีตด้วยความบรรจงนะครับ อ๋อเก่งมากๆเลยครับวันนี้ พลังรักแห่งความสามัคคีเนาะร่วมด้วยช่วยกันเก่งมากๆครับ ไม่มีความจนในหมู่ชนที่ขยันนะครับขยันมากๆเลยครับ เห็นไหมครับ ครับอันนี้คือเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ขอได้เชิญร่วมกันสืบสานประเพณีลอยกระทงวิถีใหม่ New Normal นะครับ ปลอดภัยไร้โควิด -19 นะแม่ขายก็จำหน่ายกระทงครับ เยอะมากๆเลยนะครับ บริเวณตรงนี้ครับกระทงดอกไม้นะครับ ด้านนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ กระทงสวยงาม ครับครับบริเวณด้านนี้มีโครงการคนละครึ่งด้วยครับ สามารถใช้สิทธิ์ที่ร้านนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับสวยงามมากๆเลยครับ ครับสวยงามมากๆเลยครับ กระทงครับ ครับบริเวณด้านนี้ก็สวยงามมากครับ กระทงครับ อันใหญ่อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
999 ครับ
999 สวยงามมากๆเลยนะครับ ประดิษฐ์ประดอยนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ เห็นไหมครับทุกคนมาถ่ายขายกระทงครับ999 บาทครับ สวยงามมากเลยครับ กระทง ด้านนี้ด้วยนะครับ ทุกคนก็ซื้อกระทงกันนะครับ ตอนนี้นะครับ สวยงาม ด้านนี้เป็นกระทงเรือนะครับ กระทงเรือสวยงามมากๆเลยครับ กระทงเรือ เห็นไหมครับ ครับรับสแกนได้ครับด้านนี้ครับ อ๋อแถมโอ้แถมไฟเย็นด้วยเนาะ
ใช่จ้า
โอ้ ครับ
โสดแจกฟรี
อ๋อมีเท่าไหร่บ้างครับ ราคาเท่าไหร่บ้าง
50 บาทกับ100ครับ
50 บาท100นะครับ พ่อค้าใจดีด้วยครับ
ใช่ครับ
รอด้วยครับ หน้าตาดีมากๆเลยครับ สำหรับด้านนี้นะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขยันมากๆเลยนะครับ ไหน1 2 3หล่อมากๆเลยครับ ด้านนี้ก็ขยันมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยครับ ด้านนี้เป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับแลนด์มาร์คใหม่ราชบุรีนะครับด้านนี้นะครับ ถ่ายบรรยากาศตอนช่วงกลางคืนครับ แลนด์มาร์คใหม่ราชบุรีโอ่งมังกรด้วยครับ ครับตอนนี้ผู้คนก็เยอะอยู่ครับมากเลยครับลอยกระทงนะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ ทุกคนก็มาร่วมลอยกระทงนะ นี่คือ ผู้คนที่มาร่วมลอยกระทงในเย็นวันนี้นะครับ เยอะมากๆ
ครับจะเห็นได้ว่ากระทงนะครับที่ลอยมาริมแม่น้ำแม่กลองนะครับและระยิบระยับสวยงามมากๆเลยนะครับ ที่ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนานะครับ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์เสนียดจัญไรปัดออกไป พร้อมกับกระทงนี้นะครับ ขอให้รวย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 เฮงๆในวันเพ็ญเดือน 12สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
รำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม